อาจารย์แตงนะครับเสกคาถาเดี๋ยวอปฏิเทเทนาได้เลขตัวไหนลูกบอกมาสิ
ไม่ใช่ มันเป็นกระถาของตัวโกง
ไหนได้เลขตัวไหนบอกมาสิเลขตัวไหนเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง
แตงคิวฟอร์โฟมนะครับ
โอเค
แต่พ่อจะรับผม
วันนี้ น้องแตงจะมาทดลองโอ้อันนี้คืออะไร
ทำม้ากระดก
หมากระดกอะไร
ม้ากระดก ไฟมีประกายไฟ
โอ้
เดี๋ยวคุณพ่อเอา
วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
สีผสมอาหารล่ะ
วัสดุแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างครับ
ครับมีเทปอันนี้ครับแล้วก็สีผสมอาหาร
มีเทียน แล้วก็มีอะไรบ้าง
โอ้สีสดใสมากเลยครับ
มีสีแล้วก็มีอะไรบ้างมีแก้ว
มีแก้วแล้วก็กระมังครับ
มีไม้อะไรเนี่ยนี่ไม้อะไรไม้ตะเกียบ
โอ้โห เจ๋งมากเลยครับผมขอเอามาคนก่อน
ว้ายเดี๋ยวพ่อจะทำการจุดไฟให้นะครับเร็วๆมาจุดไฟแล้ว อุ้ยสีเริ่มเข้าหากันแล้วครับ
สวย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 
ต่อไปนะครับ พี่แตงจะทำให้มันคนกันเหรอลูก มันจะกลายเป็นสีอะไรเนี่ย
สีลุง
จริงหรือเปล่า
เย
สีลุงภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร
้ ไม่รู้อะ
เรนเลย
เรนโบว์
โอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเทียนจะเปียกลูกพ่อ ต้อจะ จุดเทียนให้นะครับ น้องแตงช่วยพ่อจับเร็วจับเร็ว แตงก็จุดเทียนแล้วนะครับเทียนก็เริ่ม ไหม้ละลายใกล้จะเท่ากันแล้วพี่แตงมาดูสิ
เดี๋ยวพี่จังขอหาอะไรมาโรยหน่อย
สีก็ใช้สีผสมอาหารข้างล่างผสมกันเละเทะไปหมดเลย พี่แตงใกล้ละใกล้ละ
ดูสิ เจ๋งอ่ะ
โอ้ใกล้จะเท่ากันแล้วลูกเห็นไหมใกล้จะสมดุลแล้วใช่ไหม ไหนพี่แตงลอง Happy Birthday วิทยาศาสตร์ให้ฟังหน่อยสิ
Happy birthday วิทยาศาสตร์ Happy birthday วิทยาศาสตร์
<laughs>
Happy birthday วิทยาศาสตร์ พ่อครับเราจุดเทียนตรงนี้ดีไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงมาดูก่อนเนี่ยคลิปเนี่ยอุ้ยเท่ากันแล้วลูกเท่ากันแล้ว
เจ็บ พ่อดอกไฟเนี่ย
โอ้เริ่มเท่ากันแล้วเห็นไหม
พ่อครับ พ่ออย่างกับไฟเล่นเป็นม้ากระดกเนี่ยเนาะ
ใช่
อย่างกับไฟเล่น้
จบแล วเอาใหม่
ยัง
เอาใหม่นะครับเมื่อกี้พลาดไปนิดนึงนะครับพี่แตงเนี่ยเล่นเกินเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาใช้ เทียนแท่งใหม่ใช่ไหมครับพี่แตง
ใช่แล้วครับผมจะไม่เล่น
จะไม่เล่นผมจะดูอย่างมีสมาธิใช่ไหม นี่เป็นหมากระดกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ม้ากระดกแล้วหมากระดก
เฮ้ยมันทรงตัวได้ด้วยดูสิจุ๊บ หยดละตึงตึงตึงเนี่ยการที่มันทรงตัวอยู่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม ด้านไหนที่หนักมันก็จะต่ำลงไปใช่ไหมครับพี่แตง
ใช่แล้ว
ครับมันก็จะเทียนก็จะละลายเยอะกว่ามันก็จะรักษาสมดุลใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
ก็จะรักษาสม เฮ้ยมัน
เฮ้ยตรงแล้วเนี่ย เฮ้ยลมแรงจังเลยโอ้ตอนนี้สีผสมอาหาร สีก็ ละลายไปหมดแล้วรวมกันกลายเป็นสีดำแล้วเนี่ยเป็นสีแบล็คแล้วเนี่ยใช่ไหมแตง
ไม่ใช่แกเป็นสีไว้ต่างหาก
ก <laughs> ลายเป็นสีอะไรครับ
ไว้ ไม่กับริว
<laughs> มาดูสิเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้นเริ่มละลายเยอะกว่าแล้ว ไหนพี่แตงลองทำม้ากระดกสิ กดสิ
อย่างเงี้ย
โอเคหมุนหมุนนิดนึงเฮ้ยดกดกแล้วนี่ไงมาแล้ว
ถ้าดกดกอีกได้ไหม
เจ๋งจังเลยอ่ะ
พ่อนะขอดูใกล้ๆหน่อยได้
อุ้ย อาจจะใบ้หวยได้นะเนี่ยเลขอะไรลูกเลขอะไรบ้างเนี่ย มีเลขอะไรบ้างเดาดูสิ
เฮ้ยพ่อสีทอง
สวยมากเลย
โอ้ยพ่อครับขอดูใกล้ๆหน่อยดิ ครับใช่ครับดูดิ
อันนี้คือม้ากระดกอะไรลูกม้ากระดกอะไร
นี่ครับแม่ดูดิทองอ่ะดูในกล้องแล้วทองเลย
โอ้มันต้องมีผู้ใหญ่ช่วย ในการทำคลิปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่า
เพราะว่ามันอันตรายนะครับคุณผู้ชม
ใช่มันทำมาจากเทียนแล้วก็ ไม่เข้าไปชัก
ทำไมมันถึงกระดกแบบนี้เพราะอะไร
เพราะหนูจับแบบนี้แล้วมันก็จะกระดก้
โอ
วีวีวี โหเจ๋งอ่ะ
แต่เล่นแล้วต้องดับไฟให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช้งานเป่า
เป่าให้มันดับให้หมดนะครับอันตราย
เดี๋ยวลองร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยสิ
Happy birthday วิทยาศาสตร์ Happy birthday วิทยาศาสตร์
<laughs>
Happy birthday วิทยาศาสตร์
ไปนั่งฝั่งนู้นแล้วไปนั่งฝั่งนู้นพ่อจะได้ถ่ายหน้าพี่แตงเลยเร็ว
สำหรับคลิปนี้มันทองมากเลยล่ะครับดูดิ
present
ปรบมือด้วยเราร้องเร็ว
Happy birthday Happy birthday วิทยาศาสตร์ Happy birthday วิทยาศาสตร์
นี่มาดูสิ
วิทยาศาสตร์
โอ้ยกระดกแล้วเนี่ย
อ๋อ Happy Birthday วิทยาศาสตร์หนูพูดว่าแบบนี้เหรอครับ
เอาเลยโอเคแค่นี้เลยลูกพอไหม
เนี่ยเขาอยากชอบอ่ะ ภาพนุนในกล้องอ่ะ
เฮ้ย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 ต้องระวังนะน้ำตาเทียนหยดใส่นะลูกนะ
วู้ วู้
มันละลายกลายเป็นอะไรเนี่ยเทียนอะละลายเป็นอะไร
ไปเป็นน้ำ
โอ้โห
ไม่ก็ขี้ผึ้งเทียน
โอ้ใช่ขี้ผึ้งเทียนนั่นแหละลูก
พ่อเดี๋ยวเขาดูใกล้ๆหน่อยดิ้
โอ เท่มากเลย
ของแปลงแรงเลย
โอ้ว้าวยังกับลูกไฟหมุนนี่
คลิปนี้
สุดยอดเลย
ยังกับมือคนไม่มีผิด
เออ เนี่ยหมากระดกแล้วเนี่ยร้องเพลงเดอะเดียงดางให้ฟังหน่อยสิ
Happy birthday วิทยาศาสตร์
ไม่ใช่เดอะเดียงดางเหรอ
เดอะเด้งดังเดอะเด้งดังเดอะเดอะเด้งดังเดอะเด้งดังเดอะเดอะเด้งดัง
โอเคสำหรับคลิปนี้พี่แตงขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่แตงสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้
มองกล้องด้วย
นะครับ
มองกล้องด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับบ๊ายบายแต่ใคร
แต่ถ้าใครคิดถึง
คิดถึงผมแล้วก็ทำด้านบนพิมพ์ด้านบนนี้เลยครับว่าแต้งกิ้ว แฟมมิลี้โฟมนะครับ
บ๊ายบายส่งจุ๊บด้วยแบบน่ารักน่ารัก
บ๊ายบาย แต่ถ้าใครไม่รู้พิมพ์อ่ะก็ให้คุณพ่อแม่ทำให้นะครับ
โอเคเอาละเด้อดังๆครั้งสุดท้ายแล้วเด้อดังๆ
เดินยังดังเดินยังดังเดินยังดัง
อ่ะกดเลยกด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  เด้อเดียงดังอ่ะหมุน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  เออแค่นี้แหละสวัสดีครับ